ด้วยด้วยด้วยเทคโนโลยีตอนนี้ครับเราต้องงดน้ำอาหารอย่างน้อย แปด ชั่วโมงนะครับเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องตรวจเลือดโดยเฉพาะในกลุ่มเรื่องของตัวไขมันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลแล้วก็การตรวจน้ำตาลนะครับตรงนี้ครับต้อง แปด ชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับมีมีอ่าบางที่บอกว่าถ้าตรวจไตรกลีเซอไรด์ยิ่งผลดีนี่ต้อง สิบสอง ชั่วโมงด้วยซ้ำนะฮะ
อ๋อ
ครับผมนะครับงั้นเรายังต้องงดน้ำงดอาหารอยู่นะครับเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องตรวจเลือดหรือว่าถ้ามีการตรวจอัลตราซาวด์ก็ต้องมีการอัลตราซาวด์ในช่องท้องอย่างเงี้ยครับก็ต้องมีการงดน้ำงดอาหารเช่นกันครับ
อ่าก็คือพูดง่ายๆว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็ควรที่จะงดมาสักแปด
อื มอันนี้คือ
แปดชั่วโมงใช่ครับ
ชั่วโมงหรือมากกว่าก็คือก็ยังสามารถได้อยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าน้อยกว่าแปดชั่วโมงคุณหมอก็จะขออนุญาตไม่แนะนำให้มาตรวจนะครับ
ได้อยู่ครับ ไม่แนะนำใช่ครับเพราะว่า การแปลผลหรือว่าผลที่ได้ก็จะไม่แม่นยำครับ
อ่า
ครับคุณหมอครับหลายๆท่านถามว่างดน้ำงดอาหารนี้คือห้ามกินเลยหรือว่าจิบได้ไหมครับสามารถจิบน้ำได้ไหมครับ
อ่า
จริงๆอยากแนะนำให้ให้งดดีกว่าครับเพราะว่ามันก็จะมีผลนะครับแต่ว่าถ้าไม่ไหวจริงๆก็พอจะจิบน้ำได้ครับ
จิบนี้จิบแก้วหนึ่งได้ไหมครับ
จิบ จิบจิบดีกว่าครับอย่าอย่าเยอะเกิน
จิบแก้วหนึ่งได้ไหมครับ
จิบคือเขาหมอพอคุณหมอบอกว่า
นี่